ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ดูเต็มๆ อันนี้ก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นอย่างนี้ สวัสดีครับ พบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับ วันนี้จะมารีวิวกระเป๋าใส่ประแจนะครับ นี่นะครับผมก็สั่งมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมสั่งมาจากในเน็ตนะ ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ รวมค่าส่งอีกก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะครับ เนี่ยเรามาดูตัวเก่าก่อนนะ ตัวเก่าเนี่ยมันเป็นพวกพลาสติกเฉยๆนะครับ แล้วก็มันก็ขาดหมดแล้วเห็นไหม ตัวนี้ผมใช้มาประมาณ สี่ห้า ปีแล้ว กระดาษมันก็เริ่มลอกอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยสั่งกระเป๋าใบใหม่มานะ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมหาในเมืองไทยเหมือนจะมีแต่ว่ามันไม่มีลักษณะอย่างนี้นะ ผมก็เลยสั่งจากร้านที่เป็นต่างประเทศนะครับ ใช้เวลาประมาณ หกเจ็ด วันนะครับ กว่าจะมาถึงนะ แต่ว่าของต่างประเทศเนี่ยมันก็จะถูกกว่าเมืองไทยนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นกระเป๋าแบบมีอยู่ สิบสี่ ช่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ มี สิบสี่ ช่องสำหรับประแจ สิบสี่ ตัวนะครับ นี่นะครับก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ดูเต็มๆ อันนี้ก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นอย่างนี้ แล้วก็มันจะมีเชือกตรงนี้นะ ตรงนี้มันเดี๋ยวเวลาเราม้วนม้วนม้วนแล้วก็เอาเชือกสองด้านเนี่ยมามัดด้วยกันได้นะครับ เดี๋ยวเราก็เอาประแจของเก่ามาใส่เลยนะครับอ่านี่นะครับ ผมก็ใส่ให้ดูเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ประแจทั้งหมด สิบสี่ ตัว พอดีนะครับ อันนี้มันเป็นของจีนนะ ก็จากเบอร์ อันนี้เบอร์แปด เบอร์เก้า เบอร์สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ นะ ใส่ได้อย่างนี้นะครับ ก็สวยดีนะครับ เดี๋ยวเราก็พับนะครับนี่พับ ตรงนี้ปั๊บ แล้วก็เอาเชือกสองอันเนี่ยมัด นี่นะครับ นี่แค่นี้นะครับ ตัววัสดุเนี่ยมันจะเป็นเหมือนจะเป็นผ้าไนล่อนนะครับ ผ้าไนล่อนมันก็จะขาดค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้านานๆไปเนี่ยผ้าไนล่อนกรอบมันก็จะหลุดลุ่ยออกมาได้นะครับ ผ้าไนล่อนพวกนี้ แต่ว่ากว่าจะหลุดลุ่ยก็หลายปีนะครับ ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเก็บไว้ในที่ร่มเนี่ยที่มันไม่โดนแสงนะครับ มันก็จะอยู่ได้นานนะครับ แต่ถ้าเราเอาไปตากแดดเนี่ยปีเดียวมันก็จะกรอบหมดนะครับ พวกผ้าไนล่อนพวกนี้นะครับ ทีนี้วิธีเก็บก็คือเราเก็บพยายามเก็บไว้ในที่ร่มหรือว่าที่ไม่มีแสงแดดนะครับ ถ้าอยู่ในที่มิดชิดไม่มีแสงเลยได้ก็จะอยู่ได้นานนะครับ พวกผ้าพวกนี้นะ โอเคครับก็สำหรับการรีวิวตัวกระเป๋าเก็บเครื่องมือประแจพวกนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ